ทาวน์โฮมใหม่ใกล้เมืองมหาชัยและพระราม 2 โครงการ MONO เอกชัยพระราม 2 มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ทำเลของตัวโครงการเรียกได้ว่าใกล้กับแหล่ง community mall อย่างพอตโตชิโนและเซ็นทรัลพระราม 2 ตลาดสดมหาชัยเมืองใหม่และโรงพยาบาลบางปะกอก 8 เข้ามาในโครงการจะเจอซุ้มประตูโมเดิร์นตกแต่งด้วยไม้ระแนงให้ความรู้สึกอบอุ่น และตอบสนองต่อการใช้ชีวิต เพราะมีทั้งคลับเฮาส์2ชั้น และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ออกแบบสไตล์โมเดิร์น มีพื้นที่สีเขียวสวนหย่อมและฟิตเนสไว้ให้บริการสำหรับใครที่เป็นสายรักสุขภาพต้องห้ามพลาด แถมยังมีรปภ.รักษาความปลอดภัย และกล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนแบบบ้านโครงการนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 type ด้วยกันครับ แบบแรกที่ผมจะพาไปชมคือแบบ Move มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ครับ สามารถจอดรถได้ 2 คัน พื้นที่ใช้สอย 123 ตารางเมตร ขนาดที่ดิน 20 ตารางวาเลยครับ แบบบ้านโมเมนต์ครับ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ จอดรถได้ถึง 2 คันครับ มีชั้นลอยเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ และมีพื้นที่ใช้สอย 142 ตารางเมตร ขนาดที่ดินจุใจ 22.4 ตารางวา สนใจโครงการติดต่อเบอร์โทร 1447 หรือเว็บไซต์ chanuntorn.com ได้เลยนะครับ